วันนี้วันที่ ห้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาตมาภาพก็จะมาพูดเรื่อง ความตั้งใจในการ สร้างชุมชนแห่งการปฏิบัติแห่งการปฏิบัติธรรมอีกครั้งหนึ่ง เรื่องนี้เป็นความตั้งใจมานานแล้ว เคยพูดออกทาง สื่อคือคลิป ประมาณสัก สามปีมาแล้ว แล้วก็ทิ้งไป วันนี้ก็จะมาย้ำถึงเรื่องนี้อีกทีหนึ่ง ก็ขอย้ำว่าการปฏิบัติธรรมนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นต่อชีวิต ถ้าชีวิตไม่มีธรรมะแล้ว ชีวิตก็อยู่ไม่ได้ ธรรมะคือหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติ ที่จะต้องทำ ถ้าไม่ทำหน้าที่แล้วก็อยู่ไม่ได้ ต้นไม้ก็มีหน้าที่ของมัน เสื้อผ้าก็มีหน้าที่ของมัน ไฟฟ้าก็มีหน้าที่ของมัน พัดลมก็มีหน้าที่ของมัน ทุกอย่างมีหน้าที่ของมัน คนก็ต้องมีหน้าที่ ทุกคนมีหน้าที่ของตนเอง การปฏิบัติหน้าที่ของตนเองให้ถูกต้องนั่นแหละคือธรรมะ ถ้าคนไม่รู้หน้าที่แล้วก็ไม่ทำหน้าที่ ก็อยู่ไม่ได้ โลกปัจจุบันนี้ คนจำนวนมากในโลกในปัจจุบันนี้ ปฏิเสธศาสนาหรือปฏิเสธ ศีลธรรม โดยบอกว่าตนเองไม่มีศาสนา มันก็มีสองประเภท ประเภทที่หนึ่ง คือไม่ผูกมัดตัวเองไว้กับศาสนาใดศาสนาหนึ่ง แต่ก็ยังคำนึงถึงคำว่าศีลธรรมอยู่ คือยังคำนึงเรื่องการประพฤติปฏิบัติ ที่จะทำให้ตัวเอง ไม่เดือดร้อน ไม่เดือดร้อนเพราะการกระทำของตนเองต่อตนเองหรือว่าการกระทำของตัวเองต่อผู้อื่น บางคนก็ยังมีจิตสำนึกอย่างนั้นอยู่ ก็ยังเรียกว่า ยังมี จิตสำนึกที่ดีต่อศีลธรรมยังปฏิบัติธรรมอยู่ แต่ว่าปฏิบัติธรรมตามที่ตนเอง รู้และเข้าใจ ก็ศึกษาจากศาสนาอื่น จากครูบาอาจารย์ต่างๆแล้วแต่ว่าตนจะศรัทธาจะเชื่ออย่างไรนะคือไม่ผูกมัดเนี่ย อันนั้นก็ มันก็ เรียกว่ายังพอจะใช้ได้อยู่นะอีกประเภทหนึ่ง คือบอกว่าไม่ได้สนใจ ศาสนาเลยนะไม่สนใจศีลธรรมเลย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ว่าต้องถามตนเองถามคนเหล่านี้ว่าเนี่ย เขาทำอะไรเนี่ยเขาคิดหรือเปล่าว่าจะทำให้คนอื่นเดือดร้อน หรือไม่นะถ้าเขาคิดถึงว่าการกระทำอย่างนี้ทำให้คนอื่นเดือดร้อนหรือไม่ ก็ยังมีจิตสำนึกทางทางศีลธรรมอยู่แต่เขายังไม่ยอมรับคำว่าศีลธรรมกันเองนะ คือคนปัจจุบันมีอยู่จำนวนมากที่ว่า ใช้การตัดสินใจของตัวเองเป็นหลักนะ ตามที่ตนเองได้เรียนรู้มานะเรียนรู้มาเพราะว่าตนเอง ให้ความสนใจให้ความพอใจ คือเชื่อว่างั้นเถอะนะครับ มันก็คล้ายๆว่าตัวเองเป็นใหญ่ในการที่จะเลือกเชื่อหรือไม่เชื่อใครเนี่ย พูดถึงว่ากลับมาที่ว่าสำหรับคนที่มีศาสนาคือบุคคลที่ยอมให้มีคนบางคนเนี่ยเป็นครูบาอาจารย์คอยว่ากล่าวตักเตือนตนเองได้ อันนี้คือคำว่าบุคคลที่มีศาสนานะคือมีครูบาอาจารย์นะ ยินยอมให้ครูบาอาจารย์เนี่ยซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่มีคุณธรรมความรู้ สูงกว่าตน มีสิทธิ์ที่จะว่ากล่าวตักเตือนสั่งสอนตนได้ นี่คือคนที่ว่า มีศาสนามันก็ต่างกันอยู่ระหว่าง คนที่ว่า คำนึงถึงศีลธรรมเหมือนกันแต่ว่ามีศาสนากับ มาประเภทที่ว่าไม่มีศาสนานะครับ บุคคลสองประเภทที่มีศาสนาและไม่มีศาสนานะนะ คนที่มีศาสนานี่ก็คือว่า ยอมรับว่ามีบุคคลที่มีคุณธรรม ความรู้สูงกว่าตนตนยอมยกให้ เป็นครูบาอาจารย์ว่ากล่าว ตักเตือน สั่งสอนได้ โดยเฉพาะว่าคำสอนในศาสนาซึ่งพระศาสดา ได้ตรัสรู้แล้วก็ได้ ได้ปฏิบัติ มาแล้ว คนอย่างนี้คือรู้ว่ามีคนที่เก่งกว่าตนเอง ปฏิบัติได้แล้วก่อนตนเองนะครับ เขามาสอนตนเองก็ทำให้มาสอนมากล่าวว่าว่ากล่าวตักเตือนก็ทำให้ตนเองได้เรียนรู้ได้เร็วขึ้น นะอันนี้คือ นี่คือผู้ที่ว่ามีศาสนานะครับทีนี้ก็กลับมาที่ ชุมชนแห่งการปฏิบัติธรรม การจะปฏิบัติธรรมเป็นชุมชนได้เนี่ยมันต้องมีผู้นำนะซึ่งเป็นผู้ที่ว่า สมาชิกในชุมชนนั้นเชื่อว่าเป็นผู้ที่ว่า มีความรู้ความสามารถดีกว่าตน เป็นตัวอย่าง เป็นที่พึ่ง ของตนได้นะครับ เป็นที่พึ่งของชุมชนได้นะเป็นที่พึ่ง เป็นผู้นำ ของชุมชนได้ คือมีความสามารถในการที่จะ ปฏิบัติตนเองเป็นตัวอย่างในการจะแนะนำผู้อื่นให้ ปฏิบัติได้นะตลอดจนสามารถจะแก้ปัญหา ต่างๆในชุมชนให้เป็นไปด้วยดีนะ การแก้ปัญหาต่างๆก็เป็นธรรมะอย่างหนึ่งนะครับนะการแก้ปัญหา ที่เกิดขึ้นระหว่างบุคคลในชุมชนนะก็เป็นธรรมะอย่างหนึ่งนะ ผู้ที่ มีความสามารถที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆได้นะ เนี่ย เป็นบุคคลที่ไม่ใช่หาได้ง่ายนะครับ การที่จะมีชุมชนที่ดีขึ้นมาต้องมีคนอย่างนี้นะ นำทางได้ เป็นตัวอย่างได้สั่งสอนได้แล้วก็แก้ปัญหาต่างๆได้นะครับเพราะฉะนั้นนะ การปฏิบัติธรรมให้ดี มันต้อง เป็นชุมชนแล้วก็มีผู้นำนะ ก็ยังไม่ได้พูดว่าการปฏิบัติธรรมด้วยกันร่วมกันอย่างเป็นชุมชนนั้นดีอย่างไรนะ การอยู่ร่วมกันเป็นชุมชนเนี่ยมันทำให้เกิดความมั่นคงนะ แข็งแรงขึ้นมาเหมือนกับต้นไม้ถ้ามันอยู่ต้นเดียวหมายความว่ารอบๆมันไม่มีต้นไม้เลย มันก็เป็นทะเลทรายเป็นอะไรครับ เป็นที่โล่งกว้างลานใหญ่มีต้นไม้ต้นเดียวนะ ต้นไม้รอบที่ว่างๆรอบๆเป็นไมล์อ่ะเป็นไมล์เป็นร้อยไมล์ร้อยกิโลมันมีต้นไม้ต้นเดียว มันก็ต้นไม้ก็อยู่ยากแล้ว แต่ถ้ามีต้นไม้อยู่หลายๆต้นสิบต้นร้อยต้นพันต้น อยู่ติดๆกันนะ มันก็สามารถจะพึ่งพาอาศัยกันนะ พึ่งพาอาศัยกันในฤดูร้อนมันช่วยรักษาความชื้นให้แก่กันนะครับมันปกป้องความชื้นในดินนะ มันปกป้องความชื้นที่ตนเองคายออกมาให้ให้มันอยู่ในระหว่างกันและกันนะครับมันช่วยกันได้นะ ปกป้องพายุลมแรงลมลมแรงนะไม่ให้ โค่นต้นไม้มันโค่นไปได้นะครับ ปกป้องเมื่อฝนตกหนักนะ ฝนตกหนักเกิดน้ำมันเยอะนะครับต้นไม้ต่างๆก็ช่วยซับไว้ไม่ไม่ถ้า ช่วยซับไว้หรือว่าช่วยให้มันให้มันลงดินนะครับ มันทำให้น้ำไม่ท่วมนะครับ นี่คือการมีความมีประโยชน์ของต้นไม้จำนวนมากนะครับ มันอยู่ร่วมกันมากๆมันทำให้เกิดความชื้นพอเกิดความเย็นพอที่ฝนจะตกลงมาได้นะครับเนี่ยเพราะฉะนั้น การปฏิบัติธรรมเป็นชุมชนก็เหมือนกันนะครับเรามาอยู่ร่วมกันเป็นชุมชนมันต้อง คือคนมันต้องพึ่งพาอาศัยกันนะครับ เนี่ย คนเราก็ไม่สามารถอยู่ได้ด้วยลำพังตัวคนเดียวนะเราต้องมาอยู่ร่วมกันนะครับเนี่ยอย่างอย่างว่า พ่อแม่สามีภรรยานะถ้าอยู่คนเดียวต่างคนต่างอยู่เนี่ยกำลังมันน้อยถ้าอยู่เป็นครอบครัวกำลังมันมากขึ้นนะครับ สามารถจะร่วมกัน แก้ปัญหาต่างๆได้ นะครับ สามารถจะส่งเสริมกันได้นะครับแก้ปัญหา แก้ปัญหาที่เกิดขึ้น ระหว่างกันหรือว่า ปัญหาของคนนะของคนนะแต่ละคนได้นะครับ แล้วก็ส่งเสริม แต่ละฝ่ายนะนะครับเนี่ย ให้มันก้าวไปข้างหน้านะครับเนี่ย การอยู่เป็นครอบครัวหรือว่าอยู่เป็นชุมชนนะมันก็มีกำลังอย่างแต่ก่อนเนี่ยเราก็อยู่อย่างเป็นชุมชนตั้งแต่สมัยโบราณนะอยู่เป็น เผ่านะทำให้ สามารถอยู่รอดพ้นจากสัตว์ร้ายสามารถที่จะ ล่าสัตว์ทำหาหาอาหารเนี่ยนะครับเลี้ยงชุมชนอยู่ได้นะครับ แล้วก็แก้ปัญหาต่างๆนะครับได้ด้วยนะครับเนี่ย การอยู่เป็นเผ่าแต่ก่อนเมื่อกลายมาเป็นชุมชนกลายไปเป็นสังคมที่ใหญ่ขึ้นในปัจจุบันนะ ชุมชนก็ใหญ่ขึ้นนะเราก็แบ่งงานกันทำเนี่ย เราแบ่งงานกันทำคือการช่วยเหลือกันนะเนี่ยเพราะเราไม่สามารถทำได้ทุกอย่างด้วยตัวเองเราไม่สามารถทำทุกอย่างด้วยตัวเองเสื้อผ้าเราก็ให้คนอื่นทำให้เราก็ทำงานอย่างหนึ่งเป็นช่าง ช่างก่อสร้างคนหนึ่งเป็นช่างไฟฟ้าคนหนึ่งเป็นช่างประปาแล้วแต่นะนะครับ คนหนึ่งก็ปลูกผักคนหนึ่งก็ปลูกข้าวคนก็ปลูกข้าวโพดปลูกถั่วแล้วแต่นะครับเนี่ย แบ่งงานกันทำนะทำให้ตัวเองทำงานแต่ละอย่างได้มากขึ้นนะดีขึ้นนะเพราะมันเป็นเฉพาะเจาะจงนะนะครับ แต่ก็เราก็มามามาแบ่งปันกันนะครับมันทำให้เกิดความมั่นคงขึ้นมานะครับ ทำให้ชีวิตดีขึ้นนะครับเนี่ย ดีกว่าทำทุกอย่างด้วยตัวเองนะ นะครับ ในการอยู่ร่วมกันเนี่ยมันก็ เราก็ต้องทำหน้าที่ของแต่ละของตนของตนเองนะเช่นหน้าที่ที่ตัวเองต้องทำทางด้านอาการประกอบอาชีพนะคือการเลี้ยงชีวิตนะนะครับ เรื่องความเป็นอยู่นะเรื่องปัจจัยสี่นะครับ แต่คนก็มีทำหน้าที่ทางด้านการผลิตปัจจัยสี่การผลิตการแจกจ่ายนะครับการบริหารนะ อย่างหนึ่ง ก็มีคนที่มาแบ่งงานกันทำทางด้านการ แก้ปัญหาความเป็นอยู่ เรื่องการอบรมเด็กๆลูกๆเด็กๆนะครับ การการปกการแก้ปัญหาการในการเป็นอยู่ในชุมชนนะครับก็มีการปกครองเป็นมีผู้ใหญ่บ้านมีอะไรมี มีกำนันมีอะไรขึ้นมานะครับเนี่ย มีโรงเรียนมีมีครูนะมีตำรวจมีทหารนะมี มีฝ่ายสาธารณสุขอะไรขึ้นมาหลายๆฝ่ายนะครับเนี่ย อันนี้คือการแบ่งงานกันทำนะครับถ้าทุกคนรู้ว่า เราแบ่งงานกันทำเราต้องช่วยเหลือกันนะนั่นแหละคือธรรมะแล้วครับ คือเราต้องช่วยเหลือกันนะเราพึ่งพาอาศัยกันนะครับ เพราะฉะนั้นมันต้องอยู่ร่วมเป็นชุมชนนะต้องคิดถึงชุมชนนะไม่ใช่คิดถึงตัวเอง ปัจจุบันแม้ว่าคนมาอยู่ร่วมกันเป็นชุมชนนะบางทีเราก็ไม่ได้มีความคิดว่า เราพึ่งพาอาศัยกันอย่างเป็นชุมชนนะครับ รวมทั้งการรวมทั้งปัญหาอย่างอื่นด้วยนะครับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเพราะเราไม่ได้คิดอย่างนั้นนะครับเราคิดแต่ตัวเองเราค้าขายเราก็คิดแต่เอากำไร ไม่คิดว่าสินค้าผลิตไปเนี่ยมัน มันส่งผลดีต่อผู้อื่นที่เป็นสมาชิกร่วมชุมชนของเราหรือเปล่านะครับเราต้องอาศัยเขาถ้าเขา มีสุขภาพไม่ดีมีความเป็นอยู่ไม่ดี นิสัยไม่ดีขึ้นมามันก็ก่อความเดือดร้อนให้เราทีหลัง แต่ถ้าเขามีความเป็นอยู่ดีกินดีมีความสามารถ มีความสุขก็ทำก็สามารถทำอะไรให้ดีๆขึ้นนะครับผลนะก็ก็ต้องทำให้เราด้วยกันนะครับเนี่ย คือคำว่าต่างคนต่างช่วยกันนะนะครับ เนี่ยคือศีลธรรมเบื้องต้นนะครับแม้แต่ว่าการทำมากินเนี่ย แต่เราคิดอย่างนี้นะคิดว่าเราต้องช่วยเหลือกันแบ่งปันกันนะ เราทำในสิ่งที่ส่วนที่เราทำได้ แต่ว่าเราทำไม่ได้เพื่อตัวเราคนเดียวเพื่อชุมชนของเราทุกคนนะครับ เพื่อทุกๆคนในชุมชนของเรานั่นแหละนั่นคือจะเป็นธรรมะขึ้นมานะครับ จะเป็นคนผลิตปลูกผักก็ดีนะครับง่ายๆปลูกปลูกข้าวก็ดีนะ นะ เป็นเป็นเป็นคนขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับ เป็นตำรวจจราจรเป็นตำรวจนะครับเนี่ย เราคิดว่าเราทำเพื่อคนอื่นด้วยไม่ใช่ตัวเองคนเดียวนะครับ เป็นครูบาอาจารย์ก็เหมือนกันนะเราต้องทำเพื่อคนอื่นนะครับเพราะฉะนั้นนะถ้าเราคิดว่าเราทุกคนเป็นเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันนะในชุมชนนะ นี่คือรากฐานของการกลับมาแห่งศีลธรรมนะ ศีลธรรมจะกลับมาเมื่อเรารู้สึกว่าเราต้องพึ่งพาอาศัยกันนะ เราต้องทำสิ่งดีๆให้แก่กันนะมันถึงจะดีนะนะเราทำสิ่งที่ดีให้แก่ผู้อื่นผู้อื่นก็ได้รับสิ่งดีๆไปก็ก็มีชีวิตที่ดี ก็ก็ทำสิ่งที่ดีให้กับเราด้วยนะครับนี่ นะครับนี่คำว่า ชุมชนแห่งการปฏิบัติธรรมนะมันสำคัญนะนะครับ นี่ มันสำคัญโดยรากฐานเลยนะคนโบราณเขาไม่ได้คิดคำว่าศีลธรรมศีลธรรมนะแต่ว่าเพราะเขาต้องอาพึ่งพาอาศัยกัน อยู่เป็นเผ่าอยู่เป็นกลุ่มนะมันเลยสร้าง สร้างศีลธรรมขึ้นมานะครับนี่ ปัจจุบันเนี่ย เพราะว่าคนมันเจริญก้าวหน้ามากขึ้นจนรู้สึกว่าเราไม่ต้องพึ่งใครก็ได้ นะ ก็กลายว่าต่างคนต่างที่จะเอาเปรียบเพื่อน นะครับ แล้วก็ยิ่งกลับมาที่ว่าเรามีเงินทองเป็นสื่อกลางในการซื้อขายไง เราคิดว่าเราซื้อเราขายแต่เราไม่ได้คิดว่า เรากำลัง แบ่งปันนะแบ่งปันกับเพื่อนร่วมชุมชนร่วมโลกครับ เราคิดว่าเราซื้อเราขายนะ เราไม่คิดถึงหน้าคนอื่น ไม่คิดถึงคนอื่นว่าเขาเป็นคนอย่างเรา เขาตั้งเขาต้องการชีวิตที่เป็นสุขเหมือนเหมือนกับเรานะเขามีคุณค่าแห่งความเป็นคนเหมือนกับเรา นะ นะครับเราไม่เคารพผู้อื่นเพราะเราก็ไม่เคารพตัวเองเหมือนกันนะครับนี่ เราไม่เคารพคุณธรรมว่าเราต้องทำดีอ่ะเนี่ยเราต้องทำให้ถูกนะเนี่ย เราขาดความ เป็นมนุษย์ไปเนี่ยความเป็นคน เราขาดความเป็นมนุษย์ไปนะ เราขาดความสำนึกว่าเราเป็นมนุษย์นะ มันต้องทำให้ดีนะเนี่ย มันจะถึงว่าถึงถึงจะสมมติว่าสุขกับคำว่าความเป็นคนนะครับเนี่ย ความเป็นมนุษย์นะครับแต่ว่าสรุปแล้วเนี่ย ความเป็นมนุษย์ความเป็นอะไรนะมันอยู่ที่รากฐานที่สำคัญนะครับคือความรู้สึกว่า เขาก็เป็นทุกคนอ่ะทุกคนเป็นที่รวมที่ร่วมชุมชนกับเราอ่ะ คือเพื่อนร่วมทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายที่ว่าต้องพึ่งพาอาศัยกันนะครับเนี่ย เราทุกคนเป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันคือมีปัญหาเดียวกันนะมันต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับ ปัญหาเดียวกันนะซึ่งเป็นปัญหาหนักปัญหาใหญ่ที่ว่ามันไม่ทำไม่ได้นะครับ มันก็คำว่าความทุกข์นะ คนที่กำลังถูกเอาหัวกดน้ำนะมันต้องดิ้นรนให้ ขึ้นมาบนน้ำหายใจให้ได้มันจะพ้นจากความตายนะครับนี่ นี่คือคำว่าหน้าที่นะครับ เราต้องทำหน้าที่ทุกคนต้องทำหน้าที่เพื่อให้อยู่ได้นะครับนี่ เราต้องมาแบ่งปันหน้าที่กันนะครับนี่ การแบ่งปันหน้าที่กันนะทำให้เราอยู่ได้นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นนะ การอยู่ร่วมกันเป็นชุมชน ทำให้สามารถที่จะ แก้ปัญหาต่างๆได้ดี แล้วก็สามารถที่จะ ส่งเสริมให้ชีวิตความเป็นอยู่ของแต่ละคนในชุมชนดีขึ้นด้วยนะครับ เพราะ การอยู่ร่วมเป็นชุมชนเนี่ยมันต้องมีการพึ่งพาอาศัยกัน ร่วมมือกัน ช่วยกันนะครับ พึ่งพาอาศัยกันในการ ในการล่าเหยื่อการหาอาหารนะครับ พึ่งพาอาศัยกันช่วยกันด้วยนะครับยกตัวอย่างว่าคนสมัยที่ว่าเป็นคนป่ายัง หากินด้วยการล่าสัตว์นะนะเนี่ยถ้าล่าสัตว์คนเดียวมันก็ กำลังไม่พอ ถ้าอยู่กันหลายๆคนเป็นเผ่าขึ้นมามันก็กำลังมากขึ้น มันก็ช่วยกันได้นะครับ แบ่งช่วยกันช่วยกันทำหน้าที่ล่าสัตว์ได้นะครับ ช่วยกันมันต้องช่วยกันนะครับเนี่ยมันถึงจะแก้ปัญหาได้นะ การหาอาหารก็ต้องช่วยกัน ในการที่จะป้องกันภัยจากสัตว์ร้ายก็ต้องช่วยกันนะครับ หลายๆคนมีเสือมีอะไรก็มาโจมตีเนี่ย คนเดียวมันไม่รอดถ้าหลายคนช่วยกันเนี่ย มันก็จะรอดขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นนะ การที่รู้สึกว่าต้องพึ่งพาอาศัยกันนะเนี่ย พึ่งพาอาศัยกันมีปัญหาเดียวกันต้องช่วยกันแก้ไขนะเนี่ยเนี่ย มันคือมันเป็นเพื่อนกันนะความเป็นเพื่อนคือเนี่ย มันรู้สึกความเป็นเพื่อนคือมันต้องพึ่งพาอาศัยกันนะนะทำให้เกิดคำว่าเป็นเพื่อนกันมานะครับพึ่งพาอาศัยกันนะเนี่ยครับ เนี่ยก็เป็นว่าเพื่อนร่วม นะเพื่อนร่วม ทุกข์นะ เพื่อนร่วมโชคชะตาชีวิตนะ เพื่อนร่วมกินร่วมเพื่อนร่วมกินร่วมใช้ก็ได้นะครับเนี่ยเพื่อนร่วม ทุกข์ร่วมสุขนะครับเนี่ย มันก็คนก็มันก็เจอปัญหาต่างๆมากขึ้นนะคนก็ถ้ามารวมกันก็ช่วยกันนะครับช่วยกันแก้ปัญหาต่างๆนะครับ เรื่องการเนี่ยเรื่องการทำมากินแล้วก็มีการพัฒนานะเนี่ย จากการล่าสัตว์แล้วก็มาเป็นสังคมการเกษตรเนี่ยล่าสัตว์ก็มีเพื่อเลี้ยงสัตว์เนี่ย เราก็เลี้ยงสัตว์ได้คนนู้นเลี้ยงคนอย่างนี้คนนี้เลี้ยงอย่างนี้นะเนี่ยแล้วก็จากการที่หาของป่าแล้วก็มีการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์นะครับเนี่ย เลี้ยงสัตว์ก็ต้องช่วยกันนะเนี่ยเป็นเป็นกลุ่มเนี่ยกลุ่มนี้เลี้ยงสัตว์กลุ่มนั้นปลูก ข้าวกลุ่มนู้นก็ ปลูกผลไม้นะนะกลุ่มนู้นก็ปลูกผักนะครับมันก็เป็นกลุ่มๆเล็กๆเนี่ย ต่างฝ่ายต่างก็ ช่วยกันทำงานนะครับนี่ฝ่าย ปลูกข้าวก็แต่ก่อนก็มี ประเพณีนะ การการลงแขกนะครับลงแขกถึงฤดู ดำนาก็มารวมมือลงลงร่วมกันดำนานะครับ เพราะทำคนเดียวไม่ทัน ทำคนเดียวช้าไม่ทันการนะครับ เวลาจะเกี่ยวข้าวกันมาลงลงลงแขกเหมือนกันนะมาเกี่ยวข้าวเหมือนกันนะครับ มันก็ทำให้มีกำลังมากเหมือนกันเลี้ยงสัตว์ก็เหมือนกันช่วยหลายคนนะครับ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับเนี่ยหลายคน หรือว่างานอื่นการทอผ้าเลี้ยงไหมทอผ้านะครับเนี่ยช่วยกันหลายหลายคนนะเนี่ยพอการแบ่งมีการแบ่งงานกันทำเนี่ยทำให้มันทำได้งานได้หลายชนิดขึ้น ทำให้ชีวิตคนมันดีขึ้นนะ ก็คนก็คนคนแต่ละกลุ่มก็ทำได้มากขึ้นแล้วก็ดีขึ้นนะ เมื่อมาแบ่งปันกันก็ได้ของที่มันดีขึ้นนะครับเนี่ย เนี่ยคือเจตนาของคนที่รู้สึกว่าเราต้อง พึ่งพาอาศัยกันต้องช่วยเหลือกันนะครับ ถ้าคนมีจิตสำนึกว่าเราต้องพึ่งพาอาศัยกันต้องช่วยเหลือกันเนี่ยนะครับไม่เอาเปรียบกัน นะครับไม่ชุบมือเปิบไปนะครับ เนี่ยคือเรามีศีลธรรมนะครับเนี่ยเราช่วยกันทำนะไม่เอาเปรียบนะครับเราจะคิดถึงผู้อื่นเนี่ยคิดถึงชุมชนส่วนรวมนะครับไม่เห็นแก่ตัวนะ เนี่ย ความประพฤติอะไรสักอย่างเราต้องคิดด้วยเราทำความเราจะทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนหรือเปล่าจะทำผู้อื่นมีความสุขไปกับเราหรือเปล่าถ้าเราทำแล้วมีความผู้อื่นมีความสุขไปกับเรานะนะครับ เนี่ยเรามีความสุขแล้วผู้อื่นมีความสุขกับเรานะไม่เบียดเราไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดผู้อื่นคนอื่นนะครับนั่นแหละ คือศีลธรรมนะครับที่นี่คือจุดเริ่มต้นของศีลธรรมนะครับเนี่ย เราทุกคนเป็นเพื่อนกันเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันเนี่ย ร่วมทุกข์ต่างๆคือปัญหานะร่วมแก่ว่าแก่ต้อง คือมันแก่เหมือนกันนะเจอปัญหาเหมือนกันนะต้องมาช่วยกันแก้ไขอ่ะเจ็บเหมือนกันต้องมาช่วยกันแก้ไขนะ ตายเหมือนกันต้องมาช่วยแก้ไขนะครับ เรามีปัญหาร่วมปัญหาต่างๆเหมือนกันที่ต้องร่วมกันแก้ไขช่วยกันนะครับเนี่ย ต้องช่วยกันนะครับเนี่ยคือรากฐานความ ของการกลับมาของศีลธรรมนะครับ ถ้าตราบใดก็ตามที่เราคิดว่าผู้อื่นทุกคนเป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายมีปัญหาเดียวกันมีปัญหาร่วมกันที่ต้องช่วยกันแก้ไข เราจะไม่เอาเปรียบเพื่อนเราจะช่วยเพื่อนเราทำอะไรจะไม่ทำให้เพื่อนของเราเดือดร้อน เพราะถ้าเราทำเพื่อนเดือดร้อนมันก็ขาดกำลังคนหนึ่งที่จะมาช่วยช่วยช่วยงานของกลุ่มของเรา เราขาดกำลังไหมเนี่ยครับที่จะมาช่วยเรานะครับ ถ้าเราทำให้เขา เกิดเป็นคนชั่วคนคนเลวคนร้ายมาสร้างปัญหาให้เราไม่ใช่สร้างปัญหาเราคนเดียว คนหนึ่งถ้ามันเลวร้ายไปเขาเขาไม่ดีแล้วก็พึ่งตัวเองไม่ได้ทำความเดือดร้อนกับผู้อื่นนะนะ คนคนอื่นเดือดร้อนมันก็ความเดือดร้อนนั้นก็กลับมามันก็มาถึงเราด้วยนะ เพื่อนคนอื่นที่แทนที่จะทำหน้าที่ได้ดีอ่ะทำหน้าที่ได้แย่ลงอ่ะ นะ มันก็กระทบมาถึงเราด้วยนะหน้าที่ถ้าเขาทำได้ดีขึ้นนะทำได้ดีนะแล้วก็ดีเราก็ได้รับส่วนไปด้วยถ้าเพื่อนไม่ดีอ่ะ มันก็กระทบเราเราก็ไม่ดีด้วยนะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นนะ เราทำอะไรต้องคิดถึงหมู่กลุ่มนะครับคิดถึงผู้อื่นคิดถึงส่วนรวมนะครับ ไม่เห็นแก่ตัวนะเนี่ย รากฐานของศีลธรรมนะคือ การรู้สึกว่าคนอื่นๆนะเป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน แล้วเราจะไม่เอาเปรียบเราจะไม่เห็นแก่ตัว เราจะไม่ชุบมือเปิบเราทำอะไรเนี่ย จะไม่ทำผู้เดือดร้อนนะแต่ว่าจะทำสิ่งที่เกื้อกูลแต่ผู้อื่นเกื้อกูลแต่เราเกื้อกูลแต่ ชุมชนโดยรวมนะครับ เพราะนั้นนะ การอยู่ร่วมเป็นชุมชนนะมันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะแต่ว่าการจะเป็นชุมชนที่ดีเราต้องมีสำนึกนะครับสำนึกว่าเราเป็นเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายต้องพึ่งพาอาศัยกันต้องช่วยเหลือกันนั่นแหละครับ คือชุมชนแห่งการปฏิบัติธรรมนะนะเพราะการปฏิบัติธรรมนั่นแหละนะ คือการทำหน้าที่ในการที่จะทำแก้ปัญหาต่างๆในชีวิตนะครับเรื่องปัจจัยสี่เรื่องความเป็นอยู่ความสัมพันธ์ระหว่างหมู่กลุ่มระหว่างคนเนี่ย แล้วก็การแก้ปัญหาความสัมพันธ์แก้ปัญหาต่างๆนะครับนี่นี่นี่คือธรรมะนั่นแหละนะครับ ชีวิตอยู่ได้ต้องมีหน้าที่คือมีธรรมะชุมชนอยู่ได้ก็เหมือนกันนะครับต้องมีหน้าที่ทุกคนมีหน้าที่มีธรรมะนะครับเพราะฉะนั้น การปฏิบัติธรรมที่ที่ดีมันต้องอยู่เป็นชุมชนแล้วก็เป็นชุมชนแห่งการปฏิบัติธรรมนะครับ อันนี้ก็เป็นภาคที่สอง มาจากภาคแรก สุดท้ายก็อนุโมทนาทุกท่านที่ได้มาร่วมรายการนี้ ก็หวังว่าได้รับฟังได้รับชมไปแล้วก็จะเกิดความ รู้ความเข้าใจแล้วก็เกิดความคิดริเริ่มที่จะร่วมลงมือ ร่วมมือกับผู้อื่นสร้างสรรค์ชุมชนแห่งการปฏิบัติธรรมขึ้นมาซึ่งที่อาตมาได้พูดไปแล้วเนี่ย เป็นความตั้งใจดั้งเดิมมาหลายปี แล้วก็ได้ประกาศไปหลายครั้งแล้วก็ได้ดำเนินการมาโดยตลอดนะครับ พยายามสร้าง ชุมชนขึ้นมานะครับก็ทำไปเรื่อยๆนะตาม หลักธรรมะคือทำสิ่งที่เราต้องทำ เพื่อชุมชนของเรานะเพื่อความก้าวหน้า ตั้งแต่ระดับชุมชนที่กว้างกว้างไกลๆแล้วก็ชุมชนระดับเล็กนะครับยังไม่ได้ ในระดับชุมชนเล็กๆคือนะครับใน สถานสถานธรรมนะครับนี่คือชุมชนระดับที่ว่าเล็กที่สุดนี่ ชุมชนระดับกว้างคือในทางทางสังคมทั้งประเทศชุมชนชาวพุทธนะครับนี่ ในหมู่บ้านนะระดับอำเภอระดับตำบลกันแล้วแต่นะครับก็ทำไปเหมือนกัน สุดท้ายก็หวังว่าทั้งหลายก็จะได้รับประโยชน์ไปตามต้องการตามสมควร